สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ใครที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็ลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงของคุณจะมีดี มีข้อดีข้อควรระวังเช่นไรนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะ มีโอกาสที่จะถูกในเรื่องของการถูกชักจูงได้ง่ายนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีคนรอบข้างคนใกล้ตัวเนี่ยมาชักจูงคุณให้คุณทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ หรือ ทำในสิ่งที่มันผิดนะคะ มีโอกาสที่จะมีเพื่อนฝูงบางคนนะคะนำความเดือดร้อนมาให้ หรือเพื่อนฝูงบางคนเนี่ย ชักจูงให้คุณไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยจะหลงมาก หลงหัวปักหัวปั๊มนะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะถ้าหลง หรือกระทำในสิ่งที่มัน เป็นผลดีกับตัวคุณเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ เช่นคุณหมกมุ่นในเรื่องของการทำงานทำมาหากิน หมกมุ่นในเรื่องของการทำเงินทำทองหาเงินหาทอง อันนี้ถือว่าดี แต่ว่าดาวในเรื่องของดาวเนี่ยนะคะ ดวงบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกชักจูงได้ง่ายนะ หรือว่ารุ่มหลงอะไรที่มัน หัวปักหัวปั๊มนะ รุ่มหลงได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรดำเนินการใดๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพฤษภ ต้องมีที่ปรึกษาต้องเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากนะคะ หาคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ปรึกษาในเรื่องของ สิ่งที่คุณไม่สบายใจนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าดูในเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะ มีดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงขยันหาเงินหาทองมากขึ้น นะคะ คิดเรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลักนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ดาวการเงินของคุณนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างร้อนแรง ใช้เงินเยอะ มีรายจ่ายเยอะ จับจ่ายใช้สอยเยอะมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่มีกิเลสในเรื่องของการอยากได้นู่นอยากได้นี่มากขึ้นนะคะ ร้อนแรงในการใช้เงินใช้ทองมากนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ การเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะค้นพบในเรื่องของช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะ มีหัวคิดมีไอเดียในการ ก่อในการที่จะทำอะไรแล้วมันได้เงินเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่ขยันหาเงิน เป็น เป็นช่วงที่ดาวการเงินเนี่ยก็ถือว่า ร่วมกับตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ไม่ขาดเงินไม่ขัดสนเรื่องเงินแต่ต้องระวังรายจ่ายนะคะ เพราะรายจ่ายค่อนข้างร้อนแรงจับจ่ายได้มาจับจ่ายใช้สอยเยอะออกไปนะคะ ได้มาเดี๋ยวก็จ่ายนะคะ จ่ายเยอะมากนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ถ้าพูดถึงในเรื่องของเพื่อนนะคะ ดาวเพื่อนของคุณเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนนะคะของชาวราศีพฤษภนะถ้าเป็นในเรือนของ ของเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นดาวจันทร์นะคะช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะติดต่อกับเพื่อนนะคะหรือมี เป็นอะไรมีปัญหาอะไรคุณก็มีโอกาสที่จะพูดคุยกับเพื่อนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงแต่ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภนะคะดาวเกี่ยวกับเพื่อนฝูงเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนมรณะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอเพื่อนไม่ดีนะคะเจอคนเจอมิตรไม่ดีเจอมิตรที่ หวังผลประโยชน์เราเจอมิตรที่ไม่จริงใจมิตรมิตรบางคนนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้มิตรนำบางคนนำความ ความหายนะมาให้กับตัวคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเพื่อนดีๆเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่ไกลกันเพื่อนดีๆมีโอกาสที่นานๆที ติดต่อกันนะคะก็ต้องเลือกในการคบเพื่อนด้วยนะคะหรือว่าเพื่อนดีๆมีเหตุให้ห่างหายจากเขานะคะไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะดาวเพื่อนเนี่ยมันเป็นมรณะนะคะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเจอมิตรไม่ดีเพื่อนไม่ดีเจอเพื่อนฝูงที่ไม่จริงใจนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวคุณนะคะ ต่อมานะคะชาวราศีพฤษภนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของ ของงานนะคะเรื่องงานช่วงนี้ก็มีความวิริยะอุตสาหะในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษขยันทำงานนะคะตั้งอกตั้งใจทำงานหรืออีกมุมหนึ่งอาจจะแปลว่ามีความเครียดทางการงานเกิดขึ้น นะคะมีความเครียดมีความท้อแท้ใจนะคะในเรื่องของงานงานเยอะขึ้นด้วยนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่กำลังมองหาลู่ทางในในเรื่องของงานใหม่ๆเข้ามา เบื่องานตรงนี้อยากที่จะเปลี่ยนงานอยากที่จะเช้งในเรื่องของงานหรืออยากปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างทางการงานเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีพฤษภ เรื่องงานของคุณนะคะดาวการงานนะคะก็มีดาวพฤหัสบดีรออยู่ในเรือนการงานก็ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ศึกษาในสิ่งใหม่ๆนะคะ ศึกษาหน้างานใหม่ๆเรียนรู้ อะไรใหม่ๆทางการงานหรือคุณมีองค์ความรู้บางอย่างเข้ามาเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่พัฒนาตัวเองเป็นช่วงที่ มีศักยภาพมากขึ้นเป็นช่วงที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองมีโอกาสได้องค์ความรู้ใหม่ๆแปลกๆหรือได้ทำอะไรใหม่ๆหยิบจับอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ นะคะแล้วก็ดาวการงานของคุณนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะก็ต้องบอกว่า มันไปอยู่ในเรือนมรณะก็มีโอกาสที่งานมีปัญหา มีโอกาสมีความยุ่งยากใจทางการงานหรือมีโอกาสย้ายงานก็ได้นะย้ายงานไปอยู่ต่างต่างถิ่นแดนไกลย้ายงานไปอยู่ต่างจังหวัดย้ายงานไปอยู่ อยู่ที่มันไกลจากเดิมนะคะจะเป็นในลักษณะนี้มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นหรือมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันและงานที่ทำอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีปัญหานะคะ มีปัญหาในเรื่องของงานมีปัญหาในหน้าที่การงานเกิดขึ้นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะคะมีคนอิจฉาคนริษยาทางการงานถูกกลั่นแกล้ง ในเรื่องถูกกลั่นแกล้งทางการงานอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับชาวราศีพฤษภ นะคะสำหรับเรื่องงาน ดาวเจ้าเรือนนะคะ ดาวก็เจ้าเรือนการงานของชาวราศีพฤษภก็เป็นดาว ก็จะบอกว่าดาวเจ้าเรือนของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ไปอยู่ในเรือน ไปอยู่ในเรือนตนุก็ก็เป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดทางการงานนะ ขยันเรื่องงานหรือบ้างานจิตใจโฟกัสเรื่องงานมากเป็นพิเศษละกัน นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้หรือมันมีความวิตกกังวลบางอย่างในเรื่องของงานเกิดขึ้นด้วย แต่ไงก็แล้วแต่คุณก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง และก็ไม่หยุดที่จะ เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ชาวราศีพฤษภถ้าพูดถึงเรื่องความรัก ความรักดาวคู่ของคนรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนคู่ของคนรักเป็นดาวอังคารก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีการ มีโอกาสที่จะมีการ ปะทะคารมสำหรับคนมีคู่นะ มีโอกาสที่จะขัดแย้งกับคู่ หรือวิวาทะกับคู่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ อีกมุมนึงเนี่ยนะคะ คู่เข้ามา support ทางการเงินของคุณนะคะ คู่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงิน หรือ มีโอกาสที่จะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นก็ได้นะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาด้วย มีโอกาสที่จะขัดแย้งด้วย หรือมีการวิวาทะกัน นะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับคู่ก็ได้นะ บางบางท่านเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าถ้าพื้นดวงในเรื่องของความรักไม่ดีก็มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับคู่ของคนรัก นะคะ มีเรื่องให้เดือดร้อนกับคู่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนโสด คนโสดก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณ ช่วงนี้นะคะคุณคนโสดมีโอกาสที่จะมีจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามแล้วกัน มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลนะ แต่ว่าความรักคนโสดยังไม่หวือหวามากนะคะ ถือว่ายังคงเรื่อยๆนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สุขภาพนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายนะคะ แล้วก็ระบบภายในสตรีระบบสืบพันธุ์นะคะ ระบบคอวันนี้ขอบคุณค่ะ